คือจริงๆแล้วเนี่ยก็หลากหลายนะมันไม่ผิดหรอกครับที่บางทีเนี่ยเราบอกอาจารย์ยังไม่มีกำลังเชิญเลยก็
ค่ะ
พยายามติดต่ออาจารย์พยายามตามอาจารย์นะครับก็มีหลายๆท่านนะวันนี้เรามีผู้โชคดีอยู่2ท่าน
อา อา
นะครับผู้โชคดี2ท่าน
ค่ะ ผู้โชคดีนะคะเราคัดสรรมาแล้ว
สองท่าน ที่ คัดสรรมาแล้วที่บอกว่าหลังจากที่มาปรับเปลี่ยนกับอาจารย์โดยที่ยังไม่ได้เชิญอาจารย์ไปดู
ค่ะ
คือเหมือนกับคุณปรับเองอ่ะคุณปรับเองปรับเองปรับไปปรับมาปรับมาเอ้ยรู้สึกว่าทำไมมันแปลกเลยทำไมมันดีอ่ะโชคดีอยู่2ท่านอ่ะมีใครบ้างเอ่ย
ค่ะ อานะ อาจารย์เป็นผู้ตัดสินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
อะไรนะคะพี่ อ๋อเดี๋ยวเบรกหน้าดีกว่า
เบรกหน้าโอเคเดี๋ยวเบรกหน้าบอกได้โอเคให้ตื่นเต้นนิดนึงนะให้ตื่นเต้นนิดนึง
ได้เลยได้เลย <laughs> ว่าจะมีชื่อเพื่อนๆที่ส่งมาหรือเปล่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะประสบการณ์ที่ก่อนหน้านู้นน่ะเคยบอกเอาไว้แล้วอยากให้หลายๆคนเนี่ยมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ถ้าประสบการณ์ของใครนะคะตรงนะกับความพึงพอใจของอาจารย์แล้วถูกต้องหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นผู้ถูกคัดเลือกแล้วก็จะมี
อ่ะ
น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบนะคะส่งไปถึงที่บ้านเลยนะคะเอาล่ะอาจารย์ขาแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยขอทราบปัญหาตัวนี้ก่อนละกันบอกว่าเขาบอกว่าทางไม่เปิดเนี่ย
ครับ ครับ
รวยได้ไหมแต่ก่อนอื่นที่จะถามว่ารวยได้หรือเปล่าขอถามก่อนว่าทางนั้นอะอะไรคือทางนั้น
ทางก็คือความทำหากินไง
อ๋อ
ที่เราทำหากินความขยันตรงนี้ไง
ค่ะ
เหมือนกับว่าบางครั้งเข้าใจนะว่าคนเราเนี่ยกว่าจะมีทุกวันนี้ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
และมันก็ไม่ใช่เรื่องยากบางคนไม่ได้ขยันอะไรนะแต่ไปจับทางถูก
อืม
โดยที่มีเพื่อน
ค่ะ
มีญาติมีพี่น้องช่วยกันแต่การตัดสินใจแต่ละอย่างเนี่ย
อืม
แค่แนะนำคนที่ตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นบางทีอาจารย์ถึงบอกว่า
ค่ะ
ทาง อะไรเรียกว่าทางเปิดอะไรเรียกว่าทางไม่เปิดทางเปิดหรือทางไม่เปิดเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตัวเรานะ อยู่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราเคยช่วยเหลือคนมาก่อนไหมอันนี้เขาเรียกว่า
อืม
สะสมพื้นฐานของก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะครับอย่างเช่นเราไม่เคยช่วยใครเลย
อืม ค่ะ
ไม่เคยให้ใครเลยนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยสนใจเลย
จะรับอย่างเดียว
จะรับอย่างเดียวถามว่าใครจะให้ทางคุณนะ
อา
ถูกไหมในเมื่อไม่มีใครให้ทางคุณแล้วถามว่าคุณจะทำไงก็ทำตามยถากรรม
ค่ะ อ๋อ
ถูกไหม
ก็ทำตามนั้นนั่นแหละ <laughs> เหมือน
ทำตามยถากรรมคือเราไม่รู้จะทำยังไง
อา
รู้ว่าขายไม่ดีเราต้องเปลี่ยนงานรู้ว่ามันที่ไม่ดีเราก็ยังดื้อด้านอยู่เพื่ออะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องเข้าใจหลักความเป็นจริงว่า
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ความเชื่อของอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกทำไมบางคนประสบความสำเร็จทำไมบางคนถึงไม่ประสบความสำเร็จบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่บอกอาจารย์เพราะอาจารย์บอก2เรื่องที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ก็คือ1คุณเล่นการพนัน
ค่ะ
อันที่2คุณไม่กตัญญู
ค่ะ
อันนี้ถามว่าทำไมมันมีผลเกี่ยวข้องยังไงอาจารย์ถ้าพ่อแม่ตายไปแล้วก่อนพ่อแม่ตายอ่ะ
อืมเราต้องดูแลสิ
ถูกไหมแล้วคุณเล่นการพนันไหม
อา
อาจารย์ผมเล่นหวยนะเล่นหวยรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่เดือนหนึ่งแค่2ครั้งแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณไม่เล่นหวยคุณยังได้รายได้มากกว่าเล่นหวยอีกถูกไหมเราไปลุ้นถ้าถูกแล้ว
อืม
ดีไหมดีอาจารย์เห็นด้วย แต่ถ้าไม่ถูกคุณก็ต้องพยายามซื้อให้ถูก
อืม
เมื่อไหร่จะถูกไม่มีใครบอกคุณได้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำหากินอันนี้เขาเรียกว่าทางเปิดแต่เก็บทรัพย์อยู่ไม่อยู่นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าในการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจหลักความเป็นจริงนะครับว่าสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราได้เป็นยังไง
ก็ยิ่งพยายาม อืม ค่ะ เรื่องหนึ่ง ค่ะอืม